สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ คลิปมาดูในคลิปเกี่ยวกับแกดเชื่อมโยงตรงนี้เป็นตัวอย่างบทความนะ ตอนนี้ไม่ใช่ข้อสอบจริงนะคะ แต่ว่าเป็นตัวอย่างบทความ ตอนแรกเนี่ย ครูจะเอาตอนนี้แหละไปออกข้อสอบ แต่ว่ารู้สึกว่าบทความมันสั้นเกินไป บทความมันสั้นเกินไป แต่ว่ามันมีครบนะคะ มันมีครบ ทุกสัญลักษณ์เลย มันมีครบทุกๆสัญลักษณ์เลย อันดับแรกในการทำแกดเชื่อมโยงเด็กๆค่ะ แกดเชื่อมโยงมี3 step นะ ครูจำมาแบบนี้วิธีการทำแกดเชื่อมโยงของครู บางคนอาจจะมี trick เป็นของตัวเองก็ได้ แต่ว่าถ้าบางคนที่ยังไม่มี trick นักเรียนลองใช้ step ของครูดูนะคะ อ่ะแกดเชื่อมโยงเดี๋ยวครูเขียนให้ก่อนเลย แกดเชื่อมโยงมี3 step แกดเชื่อมโยง มี3 step step ที่1ใช้เลขกำกับในบทความไม่ใช่ใช้ใส่เลขกำกับในบทความ เดี๋ยวขออนุญาตวาง iPad ดีๆก่อน โอเค ใส่เลขกำกับ ในบทความ step ที่2เมื่อเราใส่เลขกำกับในบทความเสร็จแล้ว step ที่2คือวาดแผนผังเชื่อมโยง วาดแผนผัง เชื่อมโยง แล้วก็ step สุดท้าย step ที่3ใส่รหัสคำตอบ ใส่รหัส คำตอบ ทีนี้เมื่อเราทราบ step แล้วเราทราบสัญลักษณ์หรือยังครูเคยสอนแล้วนะเรื่องสัญลักษณ์ทราบกันจำได้ไหม จำได้ไหมจื้อ เรามาดูสัญลักษณ์หน่อย สัญลักษณ์นะคะเวลาเราเอาไปวาด เป็น ในแผนผัง step ที่2เนี่ยเราจะต้องวาดเป็นเส้นลูกศรนะคะส่วน step ที่3เดี๋ยวเราเติมเป็นเลขเติมเป็นสัญลักษณ์ ADF นะคะเรามาดูหน่อยมีอะไรบ้างลูกศรถ้าเป็นลูกศรหัวแบบนี้ตึ้งแบบนี้เป็น มุมคล้ายๆลูกธนูขีดออกมาเป็น A นะคะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ เป็นเส้นยาวๆมีลูกกลมๆอยู่ตรงนี้เป็นลูกตุ้มนะคะแทน D เนาะแล้วก็ตรงนี้คล้ายๆ A เลยคล้ายๆ A เลยแต่มีกากบาทอยู่ตรงกลางเป็น F นะคะเป็น F นะคะทีนี้เรามาดูความหมายของแต่ละสัญลักษณ์กันครูเคยพูดแล้วแต่ย้ำให้ฟังอีก A เนี่ยเป็นเหตุเป็นผลนะจ๊ะ เป็นเหตุเป็นผล D เป็นหัวข้อและองค์ประกอบ ส่วน F เนี่ยเป็นยับยั้งแก้ไขบรรเทาอะไรพวกเนี้ยนักเรียนที่เขาห้ามในที่เนี้ยการยับยั้งในที่นี้จะเป็นผลดีก็ได้หรือจะเป็นผลเสียก็ได้นะคะเราไม่ได้โฟกัสที่ผลของมันเราโฟกัสที่รูปแบบคำเชื่อมของมันนะคะ อ่ะทีนี้เมื่อเราทราบแล้วว่า step มีอะไรบ้างเราทราบแล้วว่าสัญลักษณ์มีอะไรบ้าง ADF มีอะไรรูปแบบลูกศรมันเป็นยังไง step ที่1เรามาเริ่มทำกันเลยคือการเอาเลขกำกับตรงนี้นะคะมาใส่ในบทความตรงนี้ มาใส่ในบทความตรงนี้ทันทีนะคะโดย เวลาเราวาดแผนผังนักเรียนเราจะไม่เขียนหรอกว่าการเงินอ่ะ example ยกตัวอย่างการเงิน มันเชื่อมโยงกับความเครียดสมมติมันเชื่อมโยงกับความเครียดเราจะไม่เขียนแบบนี้นะจ๊ะเราจะไม่เขียนแบบนี้ no จะเสียเวลาจะเราก็จะใช้เลขกำกับ01แทนคำว่าการเงิน แล้วก็มีการเชื่อมโยงกันสมมุตินะคะมีการเชื่อมโยงกันกับความเครียดก็คือ02นั่นเองนี่ไงเลขกำกับของความเครียดคือคำว่า0คือเลขกำกับ02เราจะใช้เลขกำกับแทนข้อความที่กำหนดนะคะเพราะฉะนั้น step ที่1เนี่ยเราจึงจะต้องเอาเลขกำกับเนี่ยมาเขียนมาเติมอยู่ในบทความเพื่อที่ให้เราอ่านบทความตรงเนี้ย ให้เราอ่านบทความตรงเนี้ยแล้วสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ผ่านตัวเลขนั้นนะคะโดยเอามาเชื่อมโยงใน step ที่2ตรงนี้อ่ะอันดับแรกเรามาทำก่อน step แรกเรามาทำก่อน เลขกำกับ01แทนคำว่าการเงินในบทความนักเรียนหาเลยค่ะบทความ2อันนี้มันคือบทความเดียวกันนะลูกนะเพียงแค่ว่าครูเปิด2หน้าจอเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดนะ อ่ะการเงินอยู่ไหนหาเลยจ้ะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกไม่ใช่ส่วนใหญ่ทุกส่วนเลยแหละทุกครั้งข้อความที่กำหนดให้ตรงเนี้ยครูจะเน้นเป็นตัวหนาให้อยู่แล้ว ครูจะเน้นเป็นตัวหนาให้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสว่าเอา teacher ค่ะแล้วถ้ามันเจอคำซ้ำแล้วมันจะเชื่อมโยงกันยังไงไม่ต้องไปซีเรียสนะคะครูไฮไลท์ไว้อยู่แล้วมันจะมี head ของข้อความที่กำหนดซึ่ง head นั้นอะครูเขาได้ไฮไลท์ไว้อยู่แล้วนะคะแต่อาจจะมีคำซ้ำบ้าง เจอคำซ้ำบ้างแต่ถ้าเจอคำซ้ำเราต้องไฮไลท์ด้วยนะ อ่ะเรามา step แรกเลยจ้ะ อันแรกนะคะก็คือนำเลขกำกับมาใส่ในบทความ นำเลขกำกับมาใส่ในบทความนะคะ อ่ะ step อ่ะเราใส่ในบทความเลย step ที่1เนาะเลขกำกับ01แทนคำว่าการเงินนักเรียนหาเลยค่ะครูไฮไลท์การเงินไว้อยู่ที่ไหนนี่ไงเจอละ ไฮไลท์ไว้เลยคำว่าการเงิน คือไม่จำเป็นจะต้องไฮไลท์ก็ได้นะแต่ทำอะไรก็ได้ให้เราสะดุดตาให้เราเห็นมันอะ02คือคำว่าความเครียดหาเลยจากความเครียดอยู่ตรงไหนในข้อสอบจริงอะนักเรียนขาครูไม่ใช่แค่ไฮไลท์ธรรมดานะครูกลัวนักเรียนมองไม่เห็นครูขีดเส้นใต้ให้ด้วย ขีดเส้นใต้ให้ด้วยนะคะ ความเครียดเจอแล้วนี่ไงเราก็ใส่02ไว้03คือความเครียดระดับเล็ก03เลขกำกับของ03คือความเครียดระดับเล็กหาเลยจ้ะอยู่ไหนเห็นไหมมองเห็นไหม ความเครียดระดับเล็กอยู่ตรงไหนนี่ค่ะ teacher หนูหาเจอแล้วอยู่ตรงนี้ ก็ใส่ไป 03 04 อยู่ไหนความเครียดระดับสูงความเครียดขั้นสูงอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนี่ไงเจอแล้ว ไฮไลท์ไป แล้วก็ใส่เลขกำกับของความเครียดขั้นสูงลงไปคือ 04 เนาะต่อมาพยายามไม่คิดมากค่อยๆหาทางแก้ไขปัญหาเด็กๆหาเลยจ้ะอยู่ตรงไหนในบทความหาเจอกันไหมนี่ไงอยู่ตรงนี้ครูหาเจอแล้วนะ นี่ไงเราก็ใส่ 05 ลงไป แทนบล็อกนี้นะคะทีนี้ 06 ไม่มีเงินใช้จ่ายไม่มีเงินใช้จ่ายอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เจอไหมคะนี่ไง แล้วเราก็ใส่เลขกำกับลงไปให้รู้ว่าคำนี้มันมีเลขกำกับตรงนี้นะมันแทนเลขกำกับตัวนี้นะต่อมา 07 สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงหาเลยจ้ะ นี่ไงสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง เราก็ใส่ 07 ลงไป ต่อมา 08 อกหัก อกหักนี่ค่ะอกหักอยู่ตรงนี้เราก็ใส่ไปเลย 08 08 เมื่อกี้ครูใส่0อะไรลงไปอ่ะ07เนาะโอเค09 อากาศร้อนอากาศร้อนเลขกำกับคือ09เด็กๆหาเลยจ้ะอากาศร้อนอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ ก็ใส่09ลงไปทีนี้10อารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายหาเลยจ้ะเจอไหม นี่ไงอารมณ์เสียหงุดหงิดง่าย ใส่10ลงไปครบเสร็จเรียบร้อย step ที่1เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว step ที่1คือเอาเลขกำกับจากตรงนี้มาใส่ในบทความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะเอา ตัวเลขกำกับที่เราใส่มาเมื่อกี้มาวาดในแผนผังนะคะมาวาดในแผนผังโดยใช้ลูกศรพวกนี้ โดยใช้ลูกศรพวกนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ในการเชื่อมโยงนะคะแล้วก็ใช้เลขที่เราเนี่ย เอามาวางไว้บนข้อความที่กำหนดอะค่ะมาเชื่อมโยงคำกัน มาเชื่อมโยงคำกันอันดับแรก step เนี้ยมันจะเป็น step ที่เด็กๆอะค่ะได้อ่านบทความครบทุกตัวอักษรนะคะได้อ่านบทความครบทุกตัวอักษร อ่ะมา แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาก่อน อ่ะ เรามาดูเราอ่านเลยค่ะท่ามกลางโลกทุนนิยมเงินคือพระเจ้ามนุษย์ทำงานแข่งกับเวลาบางคนทำงานอย่างมีเป้าหมายบางคนทำงานเพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆเหมือนหนูในกรงจับไม่มีทางหลุดพ้นแม้มีความสามารถเพราะไม่มีการวางแผนและกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนความเครียดนักเรียนเจอคำซ้ำแล้วเห็นไหมคะความเครียดอันเนี้ย เห็นไหมมันคือคำซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นไฮไลท์ไว้เลย ไฮไลท์ไว้เลยครูเปลี่ยนสีปากกาจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ ข้อความเด่นๆแต่มันเชื่อมโยงกันนะเด็กๆมันอาจจะเชื่อมโยงหรือไม่เชื่อมโยงแต่ไฮไลท์ไว้ก่อนแล้วก็ใส่02ลงไปทำไมเป็น02อ่ะเชอร์ทำไมอันนี้มันเป็น02เรามี02เราไม่ใช่หรอเพราะว่ามันเป็นคำซ้ำไงคะเนี่ยเห็นไหม มันเป็นคำซ้ำความเครียดคำเดียวกันเลยเราก็ใส่เลขเดียวกันไว้นะคะ อ่ะต่อ ความเครียดจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยความเครียดนั้นอาจเกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น เรื่องทั่วไปในชีวิต เรื่องการงาน การเงิน ความรักสังคม หรือ อ่ะ เรามาดู นักเรียนขาสองอันนี้มันอยู่ใกล้กันเลย มันอยู่ใกล้กันเลย แล้วมันมีคำเชื่อมอยู่ตรงกลางนักเรียน มันมีคำเชื่อมอยู่ตรงกลาง teacher แต่มันจะเป็น D หรือว่าหนูจำได้ว่าอาจเกิดจากเนี่ยเป็น A หนูจำได้ว่าอาจเกิดจากเนี่ยเป็น A นะ teacher จำได้ว่ามันเป็น A แล้วหนูก็จำได้ว่าเช่นเนี่ยเป็น D แล้วทีนี้ teacher ค่ะ แล้วถ้ามันอยู่สองตัวเลยอ่ะ มันอยู่สองตัวเลย หนูควรจะเลือก A หรือควรจะเลือก D คะ teacher นักเรียนคะ ถ้านักเรียนเจอคำเชื่อมระหว่างบล็อกเนี่ยสองคำเชื่อม อันนี้คือบล็อกนะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ อันนี้คือบล็อกนะ ถ้าเจอคำเชื่อมระหว่างบล็อกเนี่ย ให้เลือกคำเชื่อมแรกนะคะ ให้เราโฟกัสคำเชื่อมแรกนะคะ อ่ะ ทีนี้ความเครียดกับการเงินเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกันแล้ว นักเรียนเขียนเลยค่ะ 02 กับ 01 จะเชื่อมโยงกันละ แต่ว่าเชื่อมโยงกันในรูปแบบไหน นี่ไง เชื่อมโยงครูบอกว่าให้โฟกัสคำเชื่อมแรกใช่ไหมก็คือ A เราก็ใส่ลูกศรเลยค่ะ เราก็ใส่ลูกศรเลย ลูกศร A คืออะไร นี่ไงลูกศร A คือตรงนี้นะคะ teacher คะ แล้วหนูจะต้องหันปลายลูกศรไปทางไหนคะอาจจะมีคนเกิดคำถามขึ้นมา หันลูกศรไปทางไหน หันลูกศรไปทางผลเสมอ เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ หันลูกศรไปทางผลเสมอ หันลูกศรไปทางผลเสมอนะคะ เราก็ต้องมาโฟกัสมาวิเคราะห์แล้วว่าอันไหนคือเหตุ อันไหนคือผลนะคะ เขาบอกว่าอาจเกิดจาก อาจเกิดจากแสดงว่าไอ้เจ้าความเครียดเนี้ยเป็นผลชัวร์ๆเพราะว่ามันเกิดจาก เพราะว่ามันอาจเกิดจาก เพราะมันเกิดจากไงนักเรียนเกิดจากอะไรบ้างล่ะ เกิดจากเรื่องทั่วไปในชีวิต เกิดจากการงาน เกิดจากการเงิน เกิดจากความรัก พวกนี้มันเป็นเหตุให้เกิดความเครียดหมดเลย เพราะฉะนั้น 01 เนี่ยจึงเป็นเหตุให้เกิด 02 นะคะ 01 จึงเป็นเหตุให้เกิด 02 นักเรียนก็วาดลูกศรลงไป ไปทางผลเสมอนะคะ ปลายลูกศรอยู่ผลเสมอ อ่ะ ต่อมา อ่ะ จบถึงนี่แล้วใช่ไหม เมื่อกี้มันเกิดจากปัจจัยภายนอก ทีนี้เรามาดูปัจจัยภายในบ้าง มาดูปัจจัยภายใน ความเครียดเนี่ยมีทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในเลย แต่เขาไม่ได้โฟกัสเพราะว่าไม่ได้ไฮไลท์ไว้เนาะ อ่ะ ปัจจัยภายนอกคืออะไร ปัจจัยภายนอกก็คือการเงินที่เราเขียนไปเมื่อกี้ ทีนี้ปัจจัยภายในก็คือสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ความเครียดมีปัจจัยภายนอกและมีปัจจัยภายใน แสดงว่ามันเป็นเหตุหมดเลยใช่ไหม แสดงว่ามันเป็นเหตุหมดเลย ไอ้การเงินก็เป็นเหตุเหมือนกัน เพราะการเงินเป็นปัจจัยภายนอก สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงจึงเป็นเหตุเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นปัจจัยภายใน เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เขียนไปเลย สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเลขอะไรมันแทนล่ะ 07 นักเรียนก็วาดไปเลยค่ะ 07 เป็นเหตุ อ่ะ sorry 07 เป็นเหตุให้เกิด 02 อุ้ยทำไมลูกศรครูทุเรศจังเลยอะ เป็นเหตุให้เกิด 02 เช่นเดียวกันนะคะ ปลายลูกศรอยู่ที่ผลเสมอนะคะ ปลายลูกศรอยู่ที่ผลเสมอ อ่ะ ต่อมา ความเครียดมี 2 ระดับ อันไหนที่มันไม่ได้ไฮไลท์แล้วมันไม่มีคำซ้ำเด็กๆไม่ต้องไปสนใจ ความเครียดมี 2 ระดับ เจอคำว่าความเครียดอีกแล้วอ่ะเชิญหนูก็เครียดเหมือนกัน หนูเจอความเครียดหนูก็เครียดเหมือนกัน อ่ะก็ไฮไลท์ไว้ แล้วก็ใส่ 02 ลงไป เพราะว่ามันเป็นคำซ้ำเนาะ เพราะว่ามันซ้ำกันนี่เห็นไหม ความเครียดมี 2 ระดับคือ teacher หนูเจอคำว่าคือ หนูจำได้ว่าคือเนี้ยเป็นหัวข้อและองค์ประกอบ ก็ เขียนลงไป เขียนไว้ให้ตัวเองไม่ลืมเนาะ ความเครียดมี 2 ระดับคือความเครียดระดับเล็ก แสดงว่า 2 อันนี้ต้องเชื่อมโยงกันละ 2 อันนี้ก็เชื่อมโยงกันละ เพราะว่ามันเป็นบล็อก 2 บล็อกแถมมีคำเชื่อมอยู่ตรงกลางนะคะ แสดงว่าไอ้ความเครียดกับความเครียดระดับเล็กเชื่อมโยงกันละ นักเรียนก็ใส่ 03 เลยค่ะ เชื่อมโยงกันในทิศทางไหนล่ะ ทิศทางหัวข้อและองค์ประกอบไง เพราะว่าคือมันคือเป็น D ใช่ไหมคะ คือมันเป็น D เนาะ เพราะแล้วหันลูกศรไปทางไหนล่ะเชอร์หันไปที่องค์ประกอบเสมอ หันลูกตุ้มไปทางองค์ประกอบเสมอ ไป ทาง องค์ประกอบ ตัวไหนเป็น head ไม่ต้องหันไปค่ะ หันไปทางองค์ประกอบเสมอ ไอความเครียดเนี่ยเป็น head ดูก็รู้แล้วว่าความเครียดเป็น head เพราะว่ามันแบ่งออกเป็น 2 ระดับ ก็คือความเครียดระดับเล็ก เพราะฉะนั้น 03 กับ 02 จึงมีความเชื่อมโยงกันก็คือเป็นหัวข้อและองค์ประกอบ โดย 03 เนี่ยเป็นองค์ประกอบของ 02 นะคะ นักเรียนก็วาดไป นี่แค่นี้นะคะ เช่นเรามาดูโฟกัสต่อนะคะ ความเครียดระดับเล็ก เช่น รถติด อากาศร้อนอ่ะ teacher คะ หนูคิดว่ามันต้องเชื่อมโยงกันแน่ๆเลย 2 อันนี้ เพราะว่ามันเป็น 2 บล็อก แล้วมันก็มีคำเชื่อมอยู่ตรงกลางคือคำว่าเช่น คำว่าเช่นนะคะ เป็น D เนาะ คำว่าเช่นเป็น D นะคะคำว่าเช่นเป็น D เช่น คือหมายถึงได้แก่พวกนี้เป็น D หมดเลยนะคะ 2 อันนี้3กับ 9 แสดงว่าต้องเชื่อมโยงกันละ ต้องเชื่อมโยงกันละ เป็นอะไรล่ะ ก็เป็น D ไง หันไปทางที่องค์ประกอบเสมอ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ 09 เป็นลูกตุ้ม นักเรียนก็มาดูว่าตรงไหนเป็น head อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็น head แหละ เพราะว่ามันบอกว่าเช่น มีพวกนี้ พวกนี้จำแนกออกมาเป็นพวกนี้ พวกนี้ แสดงว่าลูกตุ้มเนี่ยจะต้องอยู่ที่ 09 นะคะ อ่ะ ต่อมา อ่ะ ความเครียดแบบนี้ เรามาดูนักเรียนดูความเครียดแบบนี้ บางทีมันอาจจะไม่ใช่คำซ้ำนะคะ แต่มันอาจจะหมายถึงคำที่มันคือความหมายเดียวกัน ความเครียดแบบนี้ก็คือไออากาศร้อนนั่นแหละ ไออากาศร้อนคือความเครียดแบบนี้แหละ มันจะทำให้อารมณ์เสียหงุดหงิดง่าย เพราะฉะนั้นไอ้09กับ10เนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันละ จะต้องเชื่อมโยงกันละ โดยมีคำว่าทำให้เป็นคำเชื่อม มีคำว่าทำให้เป็นคำเชื่อมนะคะ ซึ่งทำให้เนี่ยเป็น A เป็น A นะคะเราก็มาดูอันไหนเหตุอันไหนผลเราจะได้หันลูกศรไปทางที่มันถูกต้องนะคะต้องมาโฟกัสอันไหนเหตุอันไหนผล ก็มาดูนะคะทำให้เนี่ยแสดงว่าเหตุเนี่ยอยู่ข้างหน้าเช่น นักเรียนทำให้ครูโมโหอะไรอย่างเงี้ยเหตุอยู่ข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นไออากาศร้อนเนี่ยจึงเป็นเหตุให้อารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายนะคะ ก็ใส่ลงไป09กับ10ใช่ไหมคะ10 09เนี่ยเป็นเหตุเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหตุทำให้เราอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายก็ใส่ไปแบบนี้เลยต่อมาและอีกระดับหนึ่งและอีกระดับหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากค่ะนักเรียนและอีกระดับหนึ่งแสดงว่าความเครียดเขาเห็นไหมเขาบอกว่าความเครียดมี2ระดับระดับแรกคือความเครียดระดับเล็กอีกระดับหนึ่งคือความเครียดระดับสูงนะคะมี2ระดับอันนี้คือระดับที่1อันนี้คือระดับที่2เห็นไหมคะ teacher เราที่ทำมาเมื่อกี้พวกอากาศร้อนอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายคืออะไรอะ อารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายเป็นลูกกระจอกของความเครียดระดับเล็กนะคะเมื่อกี้เรายังอยู่ในความเครียดระดับหนึ่งอยู่อันนี้เขาบอกว่าอีกระดับหนึ่งแสดงว่าเป็นความเครียดระดับที่2และ head ก็คือความเครียดนะคะมีลูกกระจอกเป็นความเครียดระดับเล็กและความเครียดระดับสูง ส่วนลูกกระจอกของความเครียดระดับเล็กก็คืออากาศร้อนแล้วก็อารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายแค่นี้เองไม่มีอะไรยากนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ04เชื่อมโยงกับ02อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอีกระดับหนึ่งของความเครียดนะคะเราก็ใส่ไปเลย อีกระดับหนึ่ง ก็เป็นลูกตุ้มทำไมเป็นลูกตุ้มล่ะก็มันนี่ไงคำเชื่อมของมันคือคำว่าคือไงคือความเครียดระดับเล็กแล้วก็ความเครียดระดับสูงเห็นไหมคะเช่น teacher คะหนูว่าหนูเจออีกแล้วหนูเจอการเชื่อมโยงกันอีกแล้วเพราะว่านี้มันเป็น2บล็อกแล้วมันมีคำเชื่อมคำว่าเช่นซึ่งหนูจำได้ว่ามันเป็น D เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดี วงเล็บไว้เอ้ยไม่ใช่วงกลมไว้เราจะได้จำได้ดีนะคะความเครียดระดับสูงเช่นความเครียดระดับสูงเป็นหัวข้อเราก็มีลูกกระจอกเป็นไม่มีเงินใช้จ่ายสอบตกอะไรพวกเนี้ย อกหักอะไรพวกเนี้ยเราก็เขียนลงไปเลยค่ะ06 06เป็นลูกกระจอกของ04แล้วก็08ก็เป็นลูกกระจอกของ04เช่นเดียวกันเพราะว่ามันอยู่ในองค์ประกอบของความเครียดระดับสูงเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้ ต่อมาความเครียดteacher หนูเจอคำซ้ำอีกแล้วไฮไลท์ไว้ค่ะเจอคำซ้ำไฮไลท์ไว้เขียนเลขกำกับทิ้งไว้ ความเครียดเนี่ยเกิดได้กับทุกคนเลยเขาก็บอกความเครียดเนี่ยมันเกิดได้กับทุกคนนะไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะหายไปก็เหมือนกับสิวเม็ดนึงนั่นแหละที่มีเกิดก็ต้องมีหายเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสามารถดับ ความเครียดได้คือการที่ตัวบุคคลนั้นต้องพยายามคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติผ่อนคลาย ร่างกายแล้วก็พยายามไม่คิดมากteacher ค่ะหนูเจอแค่นี้อันสุดท้ายแล้วแล้วมันจะไปเชื่อมโยงอะไรอะ พยายามไม่คิดมากและความเครียดเจอคำซ้ำอีกแล้วค่ะไฮไลท์ ก็คือ02 และความเครียดนั้นก็จะลดหายไปลดหายไปนักเรียนอย่าลืมลดหายไปเป็น F นะคะเป็น F เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยพยายามไม่คิดมากเนี่ยค่อยๆหาทางแก้ไขปัญหาเนี่ยจึงมา ยับยั้ง การเกิดความเครียด ยับยั้งการเกิดความเครียดนะคะ เอายังไงดี ยับยั้งการเกิดความเครียดเดี๋ยว อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ยับยั้งการเกิดความเครียดนะคะเพราะฉะนั้น05เราเขียนไป05เนี่ยมายับยั้ง02จบแล้ว step ที่2ของเราจบแล้วนะคะเมื่อไหร่ที่นักเรียนอ่านบทความมาจนถึงสุดท้ายตรงนี้แสดงว่า เราวาดแผนผังจบแล้วนะคะเราวาดแผนผังจบแล้วต่อมา step ที่3 step ที่3นะคะเราจะเอาแผนผังที่เราวาดตรงนี้ค่ะมาเขียนในรหัสคำตอบตรงนี้ มาเขียนในรหัสคำตอบตรงนี้เราจะเอาแผนผังตรงนี้มาเขียนตรงนี้เขียนยังไงอะเชอร์เราจะไม่ใช้ลูกศรแบบนี้แล้วนะแต่เราจะใช้เป็น A A D F แทน เราจะใช้เป็นตัวอักษรพยัญชนะแทนอ่ะเรามาดูใช้เลขกำกับรหัสคำตอบตรงนี้ค่ะ รหัสคำตอบตรงนี้นะคะเราจะเอาตัวไหนมาเติมอ่ะเชอร์หนูอ่ะจะดูออกได้ยังไงอ่ะ จะเอาตัวไหนมาเติมอ่ะ งงอ่ะเชอร์ใส่ตัวเลขปลายเลขกำกับเสมอ ใส่ ตัวเลข ปลาย เลขกำกับ ตัวเลขปลายเลขกำกับนั้นอะจะคือคำตอบนะคะอ่ะมาเรามาดูกัน Are you ready พร้อมหรือยังอย่าง01เลขกำกับ01 01อยู่ตรงไหนหาเจอไหม01อยู่ตรงนี้เลขกำกับ01อยู่ตรงนี้นะคะ01อยู่ตรงนี้ปลายเลขกำกับคืออะไร ปลายเลขกำกับคือ02เห็นไหมคะตรงนี้เราจะเรียกว่าปลายนะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าปลายนะคะตรงที่ลูกศรมันทิ่มลงไปจะเรียกว่าปลายเพราะฉะนั้นไอตัว01เนี่ยค่ะ01อยู่ตรงนี้ปลายเลขกำกับของมันมันชี้ออกมาหา02เพราะฉะนั้นเราก็ใส่02ไปเลย02เป็น 02A นะคะเป็น 02A teacher ค่ะหนูจะรู้ได้ไงว่า A เป็น A เป็น D หรือเป็น F อ่ะเรามาดูอย่าง01ตอนนี้เรากำลังทำเลขกำกับข้อ01อยู่นะคะมีปลายลูกศรคือ02ปลายลูกศรคือตรงนี้ ปลายลูกศรคือตรงนี้แล้วนักเรียนจำได้ไหมสัญลักษณ์นี้คืออะไรคือแทน A ไงคือแทน A ไงเห็นไหม เห็นไหม คือแทน A ไงเพราะฉะนั้น01ก็เลยจะต้องเป็น 02A นะคะ ต่อมา02ต่อมา02นะคะ นี่นักเรียนเห็นไหม01จบแล้วนะเพราะ01เนี่ยชี้มาแค่02ชี้มาแค่02ไม่ได้ชี้ออกไปไหนละชี้มาแค่02ต่อมาเรามาดู02ต่อมาเรามาดู02 02ชี้ออกไปที่ไหนบ้างอะ teacher หนูเห็นแล้ว02ชี้ออกไปตรงนี้เป็นลูกตุ้มเป็นสัญลักษณ์ลูกตุ้ม ชี้ออกไปแค่2อันเพราะว่าที่เหลือชี้มาที่02หมดเลย02ชี้ออกไปหาแค่2อันเราก็เอา2อันเนี้ยมาใส่ในเลขกำกับของ02นะคะ เรียงเลขให้ครูด้วยนะคะเอาเลขน้อยขึ้นก่อน เอาเลขน้อยขึ้นก่อนเราก็ใส่เป็นอะไรอุ๊บ sorry ค่ะเราก็ใส่เป็นอะไรนี่ไงใส่เป็น03 ใส่เป็น03 03อะไรล่ะ03ลูกตุ้มมันเป็นอะไรจำได้ไหมลูกตุ้มเป็นอะไรจำไม่ได้ย้อนมาดูลูกตุ้มเป็น D ลูกตุ้มเป็น D แล้วก็ใส่เป็น 03D 04ล่ะอ่ะลูก02มันชี้ออกไปหา04ด้วยใช่ไหม02ชี้ออกไปหา04ด้วย04ก็ต้องเป็น D เหมือนกันเพราะว่าหัวมันเป็นลูกตุ้มเนาะ 04D อ่ะแล้วนอกจากชี้ไปที่03กับ04 02ได้ชี้ออกไปไหนอีกไหม ไม่จ้า02ไม่ได้ชี้ออกไปไหนแล้วที่เหลือเนี่ยชี้ไปที่02หมดเราไม่ต้องไปโฟกัสนะคะ don't focus ไม่โฟกัสจ้ะ ไม่โฟกัสจ้า don't อะไรวะ <laughs> อ่ะ ชี้โฟกัสแค่ตัวที่มันทิ่มออกไปนะคะต่อมา03เรามาดู03 03อยู่ตรงไหนคะ03อยู่ตรงนี้03ทิ่มไปไหน03ทิ่มไปหา09 03ทิ่มไปหา09แล้ว03นอกจากทิ่มไปหา09แล้วทิ่มไปที่ไหนอีกไหมไม่จ้ะไม่ได้ทิ่มแล้วจ้ะที่เหลือเนี่ยทิ่มมาที่03ไม่ต้องไปโฟกัส เราโฟกัสแค่มันทิ่มไปที่ไหนทิ่มไปที่09เราก็ใส่ไปเลยค่ะ09 09เป็นอะไรอ่ะ09เป็นลูกตุ้มจำได้ว่ามันเป็น D อ่ะเชอร์หรือจำได้ว่ามันเป็น D จำได้ว่ามันเป็น D ก็ใส่เป็น 09D ต่อมา04 04อยู่ตรงไหนหาเจอไหม04อยู่ตรงไหนหาเจอไหม04อยู่ตรงนี้04ทิ่มไปไหนไหม04ทิ่มไปที่06กับ08ค่ะเชอร์อ่ะเราก็เอามาใส่เลยจ้ะ06 06เป็นอะไร06เป็นหัวลูกตุ้มแบบนี้เป็น D แน่นอนก็ 06D แล้ว08เป็นอะไร08เป็นอะไร08ก็เป็น D เหมือนกันเพราะเป็นหัวลูกตุ้มก็ใส่เป็น 08D ต่อมาจบแล้วเพราะว่า04ทิ่มไปแค่2ตัวเลขนี้ไม่ได้ทิ่มไปที่เลขอื่นแล้วนะคะต่อมา05 05อยู่ตรงนี้05ทิ่มไปที่ไหน05ทิ่มไปที่02ด้วยสัญลักษณ์แบบนี้เราก็ใส่ไปเลยค่ะ05ทิ่มไปที่02ก็ใส่02เลยเพราะว่าเราต้องใส่ตัวเลขที่อยู่ปลายลูกศร นะคะตัวเลขที่อยู่ปลายลูกศรแล้วเป็นสัญลักษณ์อะไรจำได้ไหมตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ยับยั้งนะคะเห็นไหม เป็นสัญลักษณ์ยับยั้งก็ใส่เป็น 02F ก็ใส่เป็น 02F นะคะต่อมา06นักเรียนหาเลข06เจอไหม หาเลข06เจอหรือเปล่านะเจอไหม เจอไหมคะ เจอกันหรือเปล่า06เจอไหม06อยู่ไหนนี่ไง06อยู่ตรงนี้06ได้ทิ่มไปไหนอ่ะ06ไม่ได้ทิ่มไปไหนเลยเชอร์06ไม่ได้ทิ่มออกไปเลยอ่ะ ทำไงอ่ะทีเนี้ย06ไม่ได้ทิ่มออกไปถ้ามันไม่ได้ทิ่มออกไปแต่มันจะตัวรหัสคำตอบอะค่ะมันจะต้องมีใส่ทุกมันจะต้องมีใส่เสมอ มันจะต้องมีใส่เสมอมันจะไม่มีเว้นว่างไว้นะคะมันจะไม่มีเว้นว่างไว้เฉยๆนะคะไม่มีแถวหน้าเนี่ยจะต้องใส่รหัสคำตอบเสมอ แถวหน้าใส่รหัสคำตอบเสมอ เขียนไว้ให้ แถวหน้า ใส่ คำตอบ เสมอ แถวหน้าใส่คำตอบเสมอนะคะ ถ้ามันไม่ได้ทิ่มออกไป ถ้าอย่าง 06 เนี่ยมันไม่ได้ทิ่มออกไปนักเรียนใส่ 99H อย่าลืมนะคะ 99H คืออะไร ก็คือเลขกำกับนั้นไม่ได้เชื่อมโยงกับอะไรเลย เลขกำกับนั้นไม่ได้เชื่อมโยงกับใครเลย ก็เลยต้องใส่ 99H ไว้ เพราะแถวหน้าต้องมีคำตอบเสมอ ต่อมา 07 หา 07 เลยใส่แค่นี้ ข้อไหนที่ใส่ 99H ข้อนั้นจะไม่มีเลขอื่นต่อท้ายแล้ว ข้อไหนที่ใส่ 99H ข้อนั้นจะไม่มีเลขอื่นต่อท้ายแล้ว ต่อมาหา 07 เลยจ้ะ 07 อยู่ไหน นี่ 07 อยู่นี่ แล้วปลายลูกศร 07 ชี้ไปที่ไหน ชี้ไปที่ 02 เราก็ใส่เลยค่ะ 02 02 เป็นสัญลักษณ์อะไร ADF โฟกัสที่ปลายลูกศร อ้อ เป็น A นี่เอง เพราะว่าจำได้ว่าแบบลูกธนูมันเป็น A เนาะ ต่อมา 08 อยู่ตรงนี้ 08 อยู่ตรงนี้ 08 เป็นอะไร 08 ทิ่มออกไปไหนไหม ไม่จ้ะ 08 เหมือน 06 เลยไม่ได้ทิ่มก็ใส่ 99H ไว้ ต่อมา 09 หา 09 เลยค่ะ นี่ค่ะ teacher หนูเจอแล้ว 09 อยู่ตรงนี้ 09 ทิ่มไปไหน 09 ทิ่มไปที่ 10 ด้วยลูกศรแบบนี้จำได้ว่ามันเป็น A ด้วยลูกศรแบบนี้จำได้ว่ามันเป็น A ปลายลูกศรคือ 10 เราก็ใส่ไปเลยค่ะ 09 ก็จะเป็น 10A ต่อมาข้อสุดท้ายละ 10 อยู่ไหน นี่ค่ะ teacher 10 อยู่ตรงนี้ 10 อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ทิ่มออกไปไหนเลยจ้า 10 ไม่ได้ทิ่มออกไปไหนเลย เป็นอะไร เป็น 99H นะคะ จบเพียงเท่านี้ค่ะ เสร็จเพียงเท่านี้จบปิ๊งเลย step ที่ 1 นะคะ เราก็ทำกันไปแล้วก็คือเอาเลขกำกับจากตรงนี้มาใส่ไว้ตรงนี้ step ที่ 2 step ที่ 2 คือเอาเลขกำกับที่เราใส่ในบทความเมื่อกี้มาวาดเป็นแผนผังตรงนี้คือ step ที่ 2 และ step ที่ 3 ก็คือเอาสิ่งที่เราวาดอยู่ตรงนี้มาใส่ในรหัสคำตอบนะคะ จบแค่นี้ค่ะ